GarminForerunner245 เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากตอนแรกที่ส่งมานะครับ นี่คือสายชาร์จของลูกค้านะครับ ไม่ได้มีปัญหาเห็นไหมครับ ต่อสายชาร์จก็ชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับ แล้วก็เปิดเครื่องหลังจากเปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์นะครับอันนี้ถอดสายชาร์จนะครับ ก็เราก็นำตัวเครื่องไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ เราก็รายงานทุกขั้นตอนนะครับ ตาม มาตรฐานของทางร้านร็อคลีไบค์นะครับ ก็ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปหาอัตราการเต้นหัวใจนะครับ ว่าลูกค้าจะเปิด ไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้ แปลว่าลูกค้าไม่ได้เปิด โชว์ไว้นะครับ ตรงนี้ไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยว กดเข้าไปที่ โหมดกิจกรรมแล้วกันครับ ว่า ให้เขาตรวจจับ นะครับ ในโหมดกิจกรรม ก็ ไม่ได้เปิดไว้เหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเขาคงจะต้อง เข้าไปเปิดนะครับ สั่งเปิด เพราะว่า อัตราการเต้นหัวใจตรงนี้ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานปกตินะครับ แต่ตรงนี้ลูกค้าไม่ได้เปิดไว้นะครับ ก็เลยจะต้องเข้ามาดูนะครับ ไม่ได้เปิด นะฮะ ก็เดี๋ยวกดเข้ามาที่ การตั้งค่านะครับ ไปที่ข้อมูลก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปที่ หน้าจอข้อมูลนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมี ให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาอะไรนะครับ แต่ตรงนี้ลูกค้าไม่ได้เปิด ก็จะเพิ่มใหม่นะครับ เป็น HR Guide ก็ได้ นี่นะ ครับ นี่นะฮะ อัตราการเต้นหัวใจมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็กดปุ่มย้อนกลับนะครับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอได้ตามปกตินะครับ ปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนลงนะครับ ก็เราก็ต้องเทสก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ สายชาร์จและจุดชาร์จไม่ได้มีปัญหา การชาร์จกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ